ทักทายสบายดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับ ของหมอลำเพชรลำเพลินที่รักและเคารพสู้กูสุคนครับ อ่ะพอกันในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ สิพาพี่น้องชมบรรยากาศสถานที่ นะครับเตรียม ติดตั้ง เวที นะครับ ในวันปิดฤดูกาลพรุ่งนี้ครับ บรรยากาศในตอนนี้ครับ มาแล้วพี่น้อง นั่นไงนายช่าง นายช่างหัด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หรือหมวดหัด เห็นยังดิ
โอ้ยมันเป็นออยก็เลยเผาให้เพิ่นซะ
เอาให้ซะ
อ่ามันหมดเลย
ทีมงานมาไป
ทีมงานมาแล้ว
มาแล้ว
ทางหนึ่งบ่ทันได้ออกจากสารคามนี่ก็มีหามคือ
อืม เอา
กำลังนำกดมา
ผู้เฮ็ดก่อนก็เฮ็ดไปเวทีมา จังซี่มา ยืมตัวจักบาทเนี่ยถือกล้องให้จักบาทเนี่ยสิจุดธูปพอดี อ่า เอามองนี้แล้ว มอง
นี่แหละ
เหมาะเจาะ น่าจะประชุมพอดี โอ้แดดมันปวดแล้ว
แดดฝนหน่อย มื้อนี้มันจะมามื้ออื่นก็เช้ามาดอก
นี่ตกบ่เป็นหยัง แต่มืออื่นห้ามขอก่อน บ่ได้ห้ามหรอกขอ
แรงก็ไล่ทีมงานออกมานอนพี่เฝ้าเวทีดูมื้อแลง
เอา สาธุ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 เด้อพระภูมิเจ้าที่ เจ้าที่ อืม สิจันฟ้าสิชน ร้านมาไม่ใช่หัวหน้าหมอลำเพชรลำเพลินมาบอกเก้าจุดธูปบอกเก้า เจ้าที่เจ้าทันภูมิเจ้าที่ผู้ ปกปักรักษาดูแลสถานที่เขตโค้งแห่งนี้ วันนี้สิขออนุญาตมาติดตั้ง เวที ทำการแสดงหมอลำเพชรลำเพลิน เพื่อสิทำการแสดงปิดฤดูกาลที่สามมื้ออื่นนี่ก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
มิถุนายน
ยี่สิบสองคืน
อ่าก็คือมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะเป็นมื้อ วัน ปิด ฤดูกาลที่สามลูกหลานมาขอ บอกขอกล่าวพระภูมิเจ้าที่ สถานที่ตรงนี้ล่ะ
ให้ราบรื่นไปด้วยดี
บอกเด้อให้ยับย้ายใส่สวยออกไปให้ลูกหลานได้ตั้งปักหลักปักฐานจากมือ
จะมีฟ้ามีฝน
สองมือสามมือพุ่นละ ก็ขอไว้ นะครับ ขอไว้จากมือเป็นต้นไปอย่าให้มีฝนเด้อปู่เด้อเจ้าที่ อย่าให้มีฝนขอให้ฝนออกไปทางอื่น นะครับก็คือในวันที่ยี่สิบสอง ตลอดมือตลอดคืนล่ะ นะครับให้ปลอดโปร่งโล่งแจ้งพี่น้องมา ไปมากก็ให้ได้เบิ่งได้ชมอย่างเต็มที่เต็มอิ่มน้ำสำราญให้คนดลจิตดลใจให้ เอฟ ซี แฟนคลับให้พี่น้องในเขตโค้งหลายๆพื้นที่ได้มาเบิ่งมาชมผลงานการแสดงหมอลำเพชรลำเพลิน ที่มีศิลปินรับเชิญนำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นกพรพนา แล้วก็ศิลปินหลายคนมากมายฉะนั้นแล้วลูกหลานมาจุดธูปบอกกล่าวขอพรขอบารมี ให้วิกแตก สังกะสียะพูละปูเด้อ ให้แน่นอิงติ่ง
เดี๋ยวสร้างหัดสิบ่นอนดอกสิไปย้ายสังกะสี
เออเตรียมย้ายสังกะสีสังหัดว่า
อยู่สังกะสี
ฉะนั้นแล้วกับมือนี้ก็ บอกกล่าวแล้วเด้อพระภูมิเจ้าที่ นะครับสิบหกสันฟ้าสิบห้าสันดินน่ะเอาขอพรขอบารมี เอาหมองใดหมองจุดธูปหมองปักธูปแน่นหนาถาวร ปักหมองนี้แล้วเนาะเอา
อ่ะ
หันหน้าขึ้นทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือ
อืม
ตะวันออก โชคดีไม่ใช่โชคโชคมันมัน คนเต็มเดินเต็มสนาม รุ่นวิก สาธุสาธุเด้อ
สาธุ
ตุบบอกเก้าเอา ขอบใบเด้อปูเด้อ วันนี้ก็ใช้สร้างหัดกับทีมงาน หมวดหัดกับทีมงานนี่แหละได้พาลูกๆพาโต ติดตั้งเวที ระบบการแสดง นี่ครับถือว่าเป็นบรรยากาศ อยู่บริเวณจัดงานในพี่น้องเฮา นี่ครับ มาเลยประจำกัน พากันกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ เออเอา เอาเลย เดี๋ยวจักหน่อยก็สิไล่สด ครับสถานที่ตรงนี้ก็คือ บริเวณสนามกีฬา กลางตำบลแพงครับพี่น้องข้างเลยครับข้างๆเป็นลานชุมชนของบ้านหนองเหนือหมู่ที่สี่ ก็เอิ้นง่ายแล้วครับสนามกีฬากลางตำบลแพงแหละครับ แล้วก็ก็สิมีห้องน้ำห้องท่าให้พี่น้องได้บริการ นะครับภายในเวที ทางด้านนั้นอีก หม่องหนึงก็คือห้องน้ำก็สิอยู่ทางอบตทางพุ่นครับ ปลดหนักได้ครับ แต่ว่าปลดเบาผมก็สิเฮ็ด สังกะสีล้อมรอบไว้ให้อย่างดีครับพี่น้องปลดเบา สำหรับท่านผู้ชาย หรือฝ่ายซ้าย ยันบัดคำ อันนี้ก็สิเป็น มุมใหม่มุมพักหมองเศร้า ถือว่าเป็นบรรยากาศในมื้อนี้แหละครับ ฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องเด้อสำหรับมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับ นะครับพี่น้องที่มา ในบริเวณงานครับมื้ออื่นทางด้าน ห้องบัตรห้องตั๋วจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหน้างานเด้อสำหรับพี่น้องมาบ่ได้ครับมื้ออื่นสำหรับ ทางกลุ่ม เฮาจำหน่ายหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคะแนนก็ขอ ความฮักความเมตตาจากพี่น้องนั่นแหละครับอาศัยพี่น้อง คือว่าปีหนึ่งมีสองเทื่อครับ ที่จะเป็นมือวันเปิดวันปิดฤดูกาล นะครับปีหนึ่งมีสองเทื่อวันนี้ก็ขอแห้งศรัทธาจากพี่น้องอีกคือเก่า นะครับที่จะมาซอยกัน สำหรับหางบัตรหรือสำหรับ บี้หรือตัวทุกตัว ที่พี่น้องสนับสนุนมาที่ในกลุ่มจังถ้าแอดมินดึงเขากลุ่มแล้วพี่น้องสามารถลุ้นรับอ่ารับรางวัลลุ้นรับโชคใหญ่ ได้เหมือนกันครับก็คือทองหนักจำนวนสี่รางวัลทองคำหนักครับอ่าบ่ว่าสิเป็นพัดลมที่อ่าตู้เย็นหม้อหุงข้าวพร้อมกับร่มแล้วก็เงินสด อีกหลายจำนวนครับ ฉะนั้นแล้วก็มื้อนี้ก็ มา ให้พี่น้องได้แจ้งข่าวแจ้งข่าวให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ สำหรับที่พี่น้องที่มาในบริเวณงานครับ ทางด้านหน้างานสิมีจุดจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋ว นะครับแล้วก็จะมี การแสดงสินค้าขายสินค้าโอท็อปขาย ร้านค้าร้านขายก็คงสิเต็มเบิดละครับมื้อนี้ ทางเจ้าหน้าที่หรือพื้นที่ผมก็ได้ขอ ให้ นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถล่ามาสะดวกสบายครับมองจอดรถจอดล่าด้านข้างนี้ก็จะเป็นมองจอดรถได้ครับนี่ นะครับด้านฝั่งซ้ายคันพี่น้องเข้ามามันสิฝั่งขวาของพี่น้องฝั่งซ้ายของเวที ฝั่งนี้ก็สนามกีฬาครับจอดรถได้หลายร้อยคัน ทางนี้ก็ได้หลายร้อยคันครับ แล้วก็จะมีด้านหลัง ทางพุ่นก็จะมีหม่องจอดรถจอดลาครับพี่น้องบ่ต้องห่วงครับ รองรับพี่น้องหลายๆแล้วก็เดินลานนั่น ข้างหน้าบ้านน้องเหนือก็สิมีลานจอด นะครับอย่างสะดวกสบายเพิ่นถมแล้ว นะครับ ฉะนั้นแล้วก็ ขอ แจ้งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ สำหรับในงานครั้งนี้ก็คือวันปิดฤดูกาลที่สามของหมอลำเพชรลำเพลินครับ แล้วก็สิอยู่เบิ่งทีมงาน ติดตั้งเวที เดี๋ยวอีกสักครู่จักน้อยผู้ใหญ่บ้านก็สิไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม สำหรับพี่น้องที่มาในงานครับก็สิมี บ่ว่าสิเป็น นะครับอาหารการกินเด้อพี่น้องครับ บางสิ่งบางอย่างก็ก็ขอบคุณ นะครับสำหรับน้ำใจไมตรี ที่พี่น้องสนับสนุนอาหารมากก็คงสิได้ช่วยกัน นะครับถือว่าเป็นแบ่งเบาภาระในการบริการอาหารครับก็จะมีก๋วยเตี๋ยวส้มตำตำเมียงผู้ใหญ่บ้านสายจวดส้มตำผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับเตรียมตัวไว้ให้พี่น้องแล้ว นะครับผู้ใดมาก็จังได้กินเด้อพี่น้องเด้อฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าครับเอา ก็คงสิลาพระจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับก็ถือว่ามื้อนี้มาเฮ็ด ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในการติดตั้งหรือการเตรียมความพร้อม นะครับก่อนวันงานหนึ่งวันครับ เอาก็คงจะลาพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับ นะครับขอความสุขความโชคดีจง มีแก่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสู้ขุสุคนอำลาพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ จดๆครับพี่น้อง